ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนนะคะลูก ไปใน หน้าที่ 30 ค่ะลูกในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนกันในเรื่องของอาชีพในฝันใช่ไหมคะ ในรูปภาพเด็กๆสังเกตเห็นรูปภาพใช่ไหมคะว่าเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอาชีพอะไร ก็คืออาชีพตำรวจนั่นเองเป็นอาชีพในฝันของใครบ้างคะ เป็นของอาชีพของเด็กๆผู้ชายหลายๆคนเลยที่อยากเป็นตำรวจผู้หญิงก็เป็นได้นะคะลูก อาชีพของตำรวจเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่รักษา แล้วก็ ปราบปรามการกระทำความผิดนะคะลูกของกฎหมายบ้านเมืองรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศเรานะคะลูก คุณตำรวจเนี่ยก็จะจับผู้ร้ายใช่ไหมคะเวลามีคนกระทำความผิดคุณตำรวจก็จะมีหน้าที่จับผู้ร้าย รักษาความสงบของบ้านเมืองเราให้อยู่แบบสงบสุขนะคะลูก เรามาดูสิคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีภาพตำรวจที่เป็นเพศเดียวกับตนเองอ๋อเด็กๆเป็นผู้ชายเด็กๆก็ต้องระบาย รูปภาพนี้ ถ้าเด็กๆคนไหนเป็นผู้หญิงก็ต้องมาระบายรูปภาพคุณตำรวจที่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กๆแยกแยะออกใช่ไหมคะลูกว่าเราอยู่เพศอะไร ถ้าเราเป็นเพศชายเราก็ต้องระบายเพศชายนะคะ หนูเป็นผู้หญิงหนูก็ต้องมาระบาย ตำรวจผู้หญิงนะคะ เด็กๆลองไปทำกันเลยค่ะลูก เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนฝึกลีลามือขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราก็จะเรียนกันในหน้าที่18นะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่18เราจะเรียนกันในเรื่องของ วาดภาพตามเส้นประเริ่มจากจุดไปตามทิศทางของลูกศรนะคะแล้วระบายสีภาพ เรามาลากกันก่อนตามจุดใช่ไหมคะตามลูกศรเลย เด็กๆก็หัดลากไปก่อน เสร็จแล้วก็ใช้ดินสอลากตาม เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ นั่งชิงช้าใช่ไหมคะ เวลานั่งชิงช้าเด็กๆก็ต้องจับนะคะ จับราวให้เรียบร้อย จับเชือกก็ได้ จับให้แน่นเลยนะคะ ทั้งสองข้าง แบบนี้ค่ะ เด็กๆลองไปทำกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1ทุกๆคนนะคะ กิจกรรมศิลปะวันนี้นะคะลูกก็เป็นเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ ในวันสำคัญทางพุทธศาสนาให้เด็กๆปฏิบัติตัวก็คือเด็กๆก็จะไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่วัดนะคะอาจจะมีกิจกรรมเวียนเทียนแล้วก็มีการฟังเทศน์ที่วัดด้วยนะคะ ในรูปภาพก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็ใส่ชุดขาวนะคะ ทำบุญตักบาตรในวันพระวันอาสาฬหบูชา เด็กๆก็ไประบายสีรูปภาพเลยนะคะ ให้สวยงามเลย เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว ให้เด็กๆส่งรูปภาพผลงานของเด็กๆนะคะ มาให้คุณครูชื่นชมได้เลยนะคะ เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ